มาที่จังหวัดอ่างทองค่ะ มีการจัดพิธีรับมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2567 แก่ 7 ชุมชนนะคะ สานต่อพระราชปณิธานในการแก้ปัญหายาเสพติดค่ะ ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง ตำบลป่างิ้ว อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายพิริยะฉันทดีหลกผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2567 โดยมีนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปลัดจังหวัดอ่างทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน คณะกรรมการและสมาชิกหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจาก 7 อำเภอในจังหวัดอ่างทอง รวมจำนวน 330 คนเข้าร่วมงาน ในโอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองก็ได้ประกอบพิธีถวายราชสักการะเบื้องหน้า พระบรมฉายาลักษณ์อัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปี 2567 และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มอบให้กับผู้แทนหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 7 หมู่บ้าน 7 ชุมชน พร้อมมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณให้แก่หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นของจังหวัดอ่างทองประจำปี 2567 จำนวน 6 หมู่บ้าน รวมถึงมอบป้ายชมรม To be Number One แก่หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน จากนั้นค่ะยังได้ร่วมกันปล่อยขบวนรถอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อให้หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินทั้ง 7 แห่ง ได้นำไปเป็นทุนตั้งต้นแห่งความดีงาม เพื่อป้องกันและก็แก้ไขปัญหาเรื่องของยาเสพติดในระดับพื้นที่ด้วยค่ะ